พาส่องคอมเมนต์แฟนๆ ชี้แนะลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG บอกแบบนี้ค่ะ หุ้น YG ลดลงแรง สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว สวัสดีเพื่อนชาวบริทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาส่อง react ชาวเน็ตชาวโลกกันหน่อยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อลิซ่า blackpink สาวน้อยคนไทยของเรา กับสังกัด YG Entertainment ค่ะ จากอุตสาหกรรม K-pop เกาหลีใต้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าทั้งสาม member แห่งเกาหลีใต้ค่ะ พี่จีซู น้องโรเซ่และเจนนี่ค่ะ สัญญาราบรื่นไปด้วยดี ก็คือคาดว่าจะไปทางต่อสัญญากับ YG ส่วนน้องลิซ่าแห่ง blackpink นะคะ ศิลปินชาวไทยของเราสัญญาก็ยังคงไม่เคลียร์นะคะ ก็คือยังหาข้อสรุปไม่ได้ ซึ่งทาง YG นี้ได้กล่าวกับสื่อว่าจะพิจารณาดีลแล้วก็จะเจรจากับลิซ่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ทราบความคืบหน้านะคะ ว่าจะมีผลออกมาเป็นอย่างไร YG ก็ยังคงเงียบอยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็หลังจากที่มีข่าวออกมาในระหว่างสัญญาลิซ่ากับ YG ยังไม่ชัดเจนนะคะก่อให้เกิดหุ้นของ YG นี้ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ก็ก่อให้เกิดความกังวลของนักลงทุนเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในวันที่ แปด เดือน แปด กับสัญญา เจ็ด ปีนะคะที่โลดแล่นอยู่ในวงการอุตสาหกรรม K-pop ดังระดับโลกอย่างน่าภูมิใจ ล่าสุดในวันนี้นะคะ สิบหก สิงหาคมหุ้นของ YG ได้ลดลง สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลบ สี่ร้อย นะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โคเรียวอนค่ะ ดิ่งลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้มาหลายวันค่ะ ทั้งสื่อดังเกาหลีใต้ สำนักข่าวก็ลงข่าวประมาณนี้เป็นอย่างมาก รวมถึงได้มีการลงข่าวกดดันให้ลิซ่าได้ต่อสัญญากับ YG รวมถึงชาวเน็ตเกาหลีใต้นี้ต่างก็ออกมา react ผ่านในชุมชนออนไลน์ต่างๆนะคะ มาบราต่างก็บอกว่าลิซ่าไม่ควรอยู่กับ blackpink บ้าง แล้วก็บอกให้ YG ยกเลิกการเดบิวต์ต่างชาติมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีคอมเมนต์ที่เยอะมากๆ เราก็มาดู react ชาวเน็ตต่างชาติกันบ้าง ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรปรอคอมเมนต์นี้นะคะ ก็มาจากแฟนๆ ได้เม้นตามสื่อต่างๆ และใน Twitter ค่ะ ซึ่งต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่า ฉันดีใจมาก ลิซ่าจะออกจาก YG ในไม่ช้า ลิซ่าประสบความสำเร็จดังระดับโลก สามเท่าถ้าหากอยู่นอก YG กิจกรรมเดี่ยวการโปรโมทยอดขายอัลบั้ม รายการเกาหลี แฟนๆ ต่างก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ลิซ่าโดนเหยียดเชื้อชาติอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่สามารถหยุดความดังระดับโลกของลิซ่าได้ YG จะหารือกันต่อสัญญากับลิซ่าได้อย่างไร เมื่อพวกเขาทำกับเธอตั้งแต่เดบิวต์ ลิซ่าควรได้รับบริษัทที่ดีกว่านี้ และสัญญาที่ดีกว่านี้ วันที่ลิซ่าไม่ถูกควบคุม YG มันดีมากจริงๆ หุ้นของ YG ลดลงในขณะที่ Blackpink World Tour อเมริกาเหนือกับรอบ encore บริษัททำกับลิซ่าชาวต่างชาติไว้มากมาย ฉันคิดว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญาและจะออกจาก YG ก่อนสิ้นเดือนสิงหาคม มีบางคนบอกว่าลิซ่าจะเดินเส้นทางใหม่สู่ตลาดเพลงสากล เธอได้รับการสนับสนุน ลิซ่าออกงานในช่วงโควิดไม่ได้ ในขณะที่สมาชิกออกงานต่างประเทศได้ มีแอนตี้อิจฉาเธอ เพราะเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ลิซ่าโดนกดค่าตัวด้วยกฎหมายของคนต่างชาติ ศิลปินต่างชาติเพียงคนเดียว ลิซ่าเคยโดนแฟนคลับเกาหลีใต้เรียกร้องให้เธอออกจากวง เพียงเพราะเธอคือคนไทย และอีกมากมายค่ะ เรื่องราวนี้ก็ได้เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงลิซ่ายังได้โดนโกงเงินจากอดีตผู้จัดการเมนีที่คอยดูแลน้องลิซ่า คือโดนโกงมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แฟนๆออกมา react ทวิตผ่านทวิตเตอร์เท่านั้นค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ